กลับมาในช่วง e-shopping นะคะ เรื่องราวของความสวยความงามแน่นอนว่าคุณต้องรออยู่แน่นอน แล้วก็วันนี้วันจันทร์นะคะ เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยความสวยกระชับปึง
ค่ะ
กับนวัตกรรมการร้อยไหมวันนี้กับวานิสสาคลินิกต้อนรับคุณฉัตรนรินทร์กับรายการของเราวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาวันนี้มาอัปเดตในเรื่องราวความสวยความงามกันอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแฟนรายการท่านใดที่ติดตามรายการเรานะคะ
ค่ะ
ก็น่าจะทราบเป็นการดีนะคะ กับเรื่องราวความสวยงามที่เรานำมาฝากกันเป็นประจำ และที่สำคัญเราเน้นย้ำกันเสมอในเรื่องของความสวยความงาม ด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ แบบปลอดภัย
ใช่
โดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะมาแนะนำกับเราวันนี้เป็นเรื่องราวของการร้อยไหม
ใช่ครับผม
อ๋อเราได้ยินกันมานานนะแพตเต้
ใช่ร้อยไหมบางคนก็บอกว่าร้อยไหมร้อยไหมแต่เราก็ไม่รู้ว่าร้อยไหมมันคืออะไร
อืม ร้อยไปเพื่ออะไร
แล้วจริงไหมมีจริงหรือเปล่าบางที่ก็บอกไม่มีหรอกร้อยไหม
เออ เออ
อย่างเงี้ยซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาไขข้อสงสัยนี้เพราะคุณชานรินทร์เนี่ยจะมาบอกความรู้เราทุกอาทิตย์เลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราได้รับความรู้แบบกระจ่างมากในเรื่องของการทำความสวยความงาม
เออ
วันนี้อีกหนึ่งนวัตกรรมที่เขาเรียกว่า Thread Lift คือการร้อยไหมแบบ Thread Lift คือเป็นยังไงคะ
ให้รูปหน้ากระชับอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
แล้วตึงเลยเหรอ
ใช่ครับก็คือการร้อยไหมเนี่ยนะครับก็คือเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะยกกระชับแล้วก็ปรับรูปหน้านะครับเหมาะสำหรับคนที่เริ่มจะมีในเรื่องของความหย่อนคล้อยของใบหน้าเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับก็เหมาะมากสำหรับการร้อยไหมชนิดนี้
ทีนี้ถามนิดนึง เพราะว่ารายการเรานำเสนอหลายรูปแบบในเรื่องของการเกี่ยวกับกระชับผิวหน้ากระชับรูปหน้าเนี่ยโบท็อกก็กระชับ ร้อยไหมก็กระชับ ทีนี้จะร้อยไหมหรือจะโบท็อกดี
อืม
แยกอย่างนี้ครับผมสำหรับคนที่ผิวหน้าเริ่มหย่อนคล้อยเนี่ยก็จะแนะนำเป็นการร้อยไหมมากกว่าส่วนคนที่มีปัญหาในเรื่องของกรามทำให้ใบหน้าเนี่ยดูใหญ่ขึ้นเนี่ย
เออ ค่ะ
ค่ะ
ก็จะแนะนำเป็นเรื่องของโบท็อกซ์มากกว่าครับผม
อ๋อหมายความว่าการร้อยไหมเนี่ยเป็นการกระชับเนี่ยในส่วนที่บางคนมีเนื้อหน้าด้วย
ใช่ครับที่เริ่มจะหย่อนคล้อยลงมา
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ๋อเหมือนเป็นการเย็บแล้ว
แสดงว่าเริ่มอายุเริ่มมากควรจะต้องร้อยไหมนะ
แพตตี้อะเคยเห็นกับตาตัวเองเลยนะเพราะว่าไปเกาหลีมาตอนนั้นที่ไปเรียนเรื่องของการทำคิวที่เกาหลีเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ครับผม
ค่ะ
มันมีการเขาเอามาคุณหมอเนี่ยเขามาโชว์เรื่องการร้อยไหมของที่เกาหลีด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เขาบอกว่ามีการปากแล้วมีการเนี่ยเขาจะมีเทคนิคการเหมือนแบบไหมอยู่ในหลอดอะอันนั้นคืออะไรอะใช่เหมือนกันไหม
เทคนิคการร้อยไหมตอนนี้มีหลายประเภทมากๆนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่นิยมอย่างแพร่หลายก็จะเป็นไหม
ค่ะ
PDO
ค่ะ
ที่ปลอดภัยแล้วก็สามารถร้อยไปในผิวหนังโดยไม่เกิดอันตรายใด
คือยังไงไหม PDO เหรอ
เออคืออะไร
ๆใช่ครับ
อย่างไร
แต่เดิมเนี่ยนะครับไหมเนี่ยจะนำมาใช้ในเรื่องของการเย็บผนังหลอดเลือดหัวใจเย็บใช้ในทางการแพทย์ซะมากกว่าโดยปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการปรับมาในเรื่องของความสวยความงามโดยใช้หลักการของการเนี่ยร้อยไหมไปในชั้นผิวของเรานะครับใน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
บริเวณชั้นต่างๆเพื่อให้เกิดการสร้างคอลลาเจนบริเวณแนวไหมที่เราได้เย็บลงไป
อ
ไอ้เส้นไหมที่ร้อยืเข้าไปเนี่ยมันเป็นไหมอะไร
ม
ก็จะเป็นไหม PDO ครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาได้ปรับมาสู่ในเรื่องของการที่จะเหมาะสำหรับการร้อยเข้าไปในใบหน้ามากขึ้น
อ๋อ
ครับผมโดยสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของการเย็บหลอดเลือดหัวใจซะมากกว่า
อ
แล้วมันก็จะ
ครับผม
ืม
พอร้อยเข้าไปปุ๊บเนี่ย การร้อยเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเหมือนร้อยประสานเหมือนสารกันอยู่ในหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
ก็จะเป็นเทคนิคของหมอแต่ละคนครับผม
อ๋อฮะ
ใช่เทคนิคไม่เหมือน
ใช่
อ๋อเหรอ
กัน
ก็เทคนิคก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็การจะยกกระชับเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปในการร้อยแต่ละแบบด้วย
ค่ะแล้วที่นวัตกรรมการร้อยไหมเนี่ยจะเหมาะกับคนแบบไหนที่อยากจะทำอะไรบ้างนอกเหนือจากการยกกระชับเนื้อที่คล้อยๆแล้วเนี่ยมีอะไรได้อีก
ก็เหมาะสำหรับคนที่รูปหน้าค่อนข้างใหญ่จากบริเวณเหนียงเนี่ยนะครับก็สามารถร้อยเก็บบริเวณเหนียง
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะร้อยกันแนวนี้
ได้ ใช่ครับแนวเหนียงแนวกรอบหน้าเนี่ยนะครับเหมาะสมมากๆเลยแต่ว่าที่เราเน้นไปผู้ที่เริ่มมีอายุแล้วเนี่ยเพราะว่าบริเวณแก้มเนี่ยจะหย่อนคล้อยทำให้ใบหน้าเนี่ยเป็นรูปตัวยู
เออ ก็ต้องยก
ใช่ครับจะต้องช่วยให้ทำให้ยกขึ้นจะได้ดูเด็กขึ้น
ทีนี้ ระยะเวลาในการทำในการร้อยเนี่ยมันใช้เวลานานขนาดไหน
ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเส้นไหมที่เราร้อยนะครับแต่ว่าโดยปกติเนี่ยก็จะแปะยาชาประมาณ 45-60 นาทีแล้วก็หรือว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยกลัวเจ็บมากๆเนี่ยก็จะมีการฉีดยาชาร่วมด้วยแต่ว่าในกรณีที่ฉีดยาชาเนี่ยแพทย์ก็จะไม่นิยมนะเพราะว่าจะทำให้การวิเคราะห์ใบหน้าเนี่ยผิดเพี้ยนเพราะว่ายาชาจะไปออกฤทธิ์ทำให้ใบหน้าดูบวมขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
แล้วทีนี้เนี่ยค่ะคุณฉัตรนรินทร์คะในการที่เราร้อยไหมเข้าไปเนี่ยอยากรู้ว่ามันจะเล็กเลยไหมกระทันหันเลยไหม
เออ
ก็จะยังไม่เล็กเลยในทันทีนะครับแต่จะเห็นได้ว่าผิวหน้าเนี่ยดูเต่งตึงขึ้นครับผมแล้วก็จะเห็นผลชัดเจนเลยเนี่ยประมาณ1-2เดือนขึ้นไปเนี่ยจะเห็นผลเลยว่าหน้าเนี่ยยกกระชับขึ้นกว่าเดิมประมาณถึง 80%เลย
ต่อครั้งต่อคนเนี่ยต่อหน้าเนี่ยค่ะใช้ทั้งหมดนับได้ไหมคะว่ากี่เส้น
1 ถึง 2 เดือน
จริงๆต้องแล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนเพราะว่าความหย่อนคล้อยของแต่ละคนเนี่ยมาจากหลายสาเหตุบางคนหย่อนคล้อยเพราะว่ามี
ค่ะ
ไขมันเยอะบางคนหย่อนคล้อยเพราะว่าอายุเริ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับต้องดูจากสาเหตุแล้วก็จะให้คุณหมอพิจารณาไป
อืม ก็สักประมาณ1 ถึง 2เดือนถึงจะได้เริ่มเห็นผล
ใช่ครับผม
ทีนี้ร้อยไปแล้วอยู่ได้นานขนาดไหนล่ะ
ก็อยู่ได้ประมาณ1-1ปีครึ่งเลยสำหรับไหมตัวนี้ครับผมแต่ว่าจะเหมาะสำหรับคนที่หย่อนคล้อยไม่มากครับผมจะเริ่ม
ค่ะ
อืม
หย่อนคล้อยและสำหรับคนที่เริ่มหย่อนคล้อยมากๆเหมือนคนที่สูงอายุแล้วเนี่ยก็จะแนะนำเป็นไหมอีกตัวหนึ่งครับผม
อ๋อเอาอย่างนี้ดีกว่าการร้อยไหมเนี่ยมันแบ่งความแตกต่างยังไงเพราะว่าเคยได้ยินคำว่าไหมทองคำด้วย
เออ
ทีนี้วันนี้มันมีไหมอะไรนะคะตัว
พี
Facial Lift ขึ้นมาอีกไหมละลายเหรอคะมันแตกต่างยังไงไม่เข้าใจค่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
ก็จะมีไหมในปัจจุบันเนี่ยมีหลายประเภทนะฮะทั้งไหมก้างปลาไหมเขี้ยวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่
อ๋อ
โอ้โอ้มีไหม
คนจะเรียกไปแล้วก็จะมีไหมทองคำนะครับไหม
ค่ะ อ๋ออ๋อ
เราเคยเห็นไหมทองไหมทองคำ
ทองคำนี่ ไหมทองคำนี่นิยมร้อยในวงการที่แบบพวกไฮโซเนี่ยก็จะนิยมร้อยกันมากๆเลยแล้วก็ไหม
เออ
PDO ซึ่งปัจจุบันแพร่หลายจริงๆแล้วเนี่ยผลของไหมเนี่ยคล้ายคลึงกันก็คือไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนังที่เราร้อยไปเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูที่ผลของการร้อยดีกว่า
มันมีอันตรายอะไรมะ
จะ
ร้อยเข้าไปเนี่ยมันมีอันตรายอะไรยังไงมะ
ครับผม ก็จะอันตรายในกรณีที่เป็นไหมที่ไม่ได้ประสิทธิภาพแล้วก็เป็นไหมที่ไม่ผ่านอย.เพราะว่าไหมพวกนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถเชื่อได้เลยว่าเอาไปใต้ชั้นผิวหนังแล้วมันจะละลายหายไป100%บางคนอาจจะเกิดเป็นผังผืดได้ถ้าเกิดเป็นสิ่ง
อืม
ว้าย
ที่ต่อต้านกับผิวหนังของเราครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไปสั่งไหมแบบเธอได้ยินเมื่อกี้คุณสารบอกไหมก้างปลาคนไปสั่งไหมแบบไหมก้างปลาจริงอะเป็นก้างปลา เข้าใจป้าสั่งมาจากอินเทอร์เน็ตอะ
คือไม่เราเพราะว่ามันมีหลากหลายไหมมากคือประสิทธิภาพของแต่ละไหมก็แตกต่างกันออกไปแต่มันก็
ใช่ครับ
เป็นไหมพรมมะร้อยไหมพมไหมหนู
จะคล้ายๆกัน ร้อยไหมพรมก็คงไม่ได้เธอคือไหมพวกนี้ที่เขาผลิตออกมาใช่ไหมผลิตออกมาเพื่อจะร้อยเข้าสู่ผิวหน้าแล้วมันก็จะจางหายไป
ใช่ครับจะละลายหายไป 100%
ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่เราได้มีการขยายความก็คือไหมแต่ละชนิดนะคุณผู้ชมจะทองคำจะก้างปลาจะ PDO เนี่ยให้คุณดูเอาประสิทธิภาพของไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าให้คุณดูเอาว่าจะเป็นไหมชนิดไหนไฮโซขนาดไหนใช่ไหมคะ
และทีนี้ว่า
ใช่ครับ
อย่างต่ำเนี่ยนะคะมันสักประมาณกี่เส้นอย่างต่ำเลย
ถ้าเกิดเป็นพี่ทอฟฟี่อย่างนี้
อ่ะอย่าวิเคราะห์หน้าอย่างนี้เลยนะคะ
เออเออเออ
ถ้าเกิดอย่างนี้ก็คือไม่มีความหย่อนคล้อยและหย่อนคล้อยน้อยมากแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะปรับรูปหน้าให้ V shape ขึ้นก็อาจจะใช้ข้างละประมาณ20เส้นได้
ข้างละ20เส้นตายนะ
โอ้โหแล้วถ้าหย่อนคอยมากข้างละร้อยข้างละกี่เส้นอะ
โอ้โห
อันนี้คือ20ข้างละ20เส้นนี้เห็นประสิทธิภาพชัดเจนเลยว่า V ขึ้นแน่นอน
วีท็อปไปลูกไปพุ่งเลย
จะเอาเรียวกว่านี้เหรอนี่มันก็เรียวเยอะแล้วนะ
นี่เรียวเรียวมากแล้ว
<laughs> ถ้าเรียวกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะหน้าแหลมเลยนะเธอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์ที่วิเคราะห์หน้าของคนไข้แต่ละคนเนี่ยจะต้องวิเคราะห์ด้วยครับว่าพอผลมันเห็นผลเต็มที่แล้วเนี่ยจะวีมากน้อยขนาดไหนและจะร้อยประมาณกี่เส้นดี
ดิฉันเคยได้ยินมีคนมาเล่าให้ฟังว่าร้อยไหมมีการเอาไปร้อยที่จมูกด้วยเหรอคะ
ใช่ครับก็คือ
อ๋อยังไง
แล้วมันได้เหรอคะ
ลอยได้ครับลอยให้ตรงจมูกเนี่ยยกสูงขึ้นนิดเดียวแต่จะได้ไม่เท่ากับการเสริมซิลิโคน
แล้วถามว่ามันดีไหม
จริงๆก็ ถามว่าผลที่ได้ดีกว่าผลที่ได้ก็คือจะทำให้ดูจมูกดูขึ้นก็คือแล้วแต่ความชอบใจของแต่ละคนมากกว่า
อืม
แล้วหนังตาร้อยได้ไหมไหม
หนังตาลอยไม่ได้ครับผม
เออเห็น
หนังตา
จะต้อง
ไหมถามแล้ว
ลอยไม่ได้
ผ่าตัด
ใกล้ๆหางตาเพราะบางคนมีรอยตีนการอยย่นรอยเหี่ยวบริเวณเนี้ย ลอยขึ้นได้ไหม
อ๋อตรงนี้จริงๆลอยขึ้นได้เลยบริเวณนี้ก็จะทำให้หนังตาดูไม่ตก
อ๋
จะทำให้ดู
อ
ครับผม
ตายแล้วว่าตื่นเต้นนะ
ค่ะเออ ถามเผื่อไงเพราะมี plan ไง
อุ๊ยเขาบอกว่ามีการร้อยไหมยกกระชับสะโพกด้วยเหรอ
จริงครับมีหมดเลย
ว้ายท็อปหน้าอกเหรอคะหน้าอกเหรอคะ
โอ้โธ
ก็ได้ครับผม
เดี๋ยว
ไม่มันจะเจ็บขนาดไหนอะโธ
หยุดค้างตรงนี้ หยุดค้างตรงนี้แป๊บนึงหน้าอกเนี่ยมันต้องใช้กี่เส้น
โอ้โห
โอ้ต้องแล้วแต่ครับแล้ว
ต้องใช้เส้นใหญ่ด้วยมั้งมันต้องพยุง
แล้วมันจะมีไหมไหมขาดไหมปัก
เออ
มีไหมอ่ะหมอ
อ๋อการร้อยไหมเนี่ยนะครับจะเป็นการสอดเข้าไปในใต้ชั้นผิวหนังเพราะฉะนั้นมันเราจะไม่สังเกตเห็นเลยว่าไหมจะขาดหรืออะไรแต่จะขาดในกรณีที่ไหมไม่ได้มาตรฐานร้อยเข้าไปเนี่ยครับจะหักเลยใช่ก็จะ
อ๋อ
หักแล้วเป็นไรไหมปล่อยไว้อย่างนั้น
เห็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันก็ละลายไป
ใช่
เพราะดิฉัน
แต่มันอาจจะไม่ได้ดึงได้เต็ม
วัน
ใช่
ที่
นั้นดิฉันดู รายการหนึ่งแล้วมีพิธีกรชื่อดังเป็นดาราไปร้อยไหมมาแล้วหน้าก็ยังไม่เซ็ตตัวที่ทำอะไรกันไม่รู้หัวเราะ
ค่ะ แล้วเสร็จแล้วไง
แล้วดังป๊อก
จริงปะ
จริงแล้วนางก็โอ๊ยอุ้ยนางหัวเราะอ่ะแล้วนางบอกเนี่ยเพิ่งไปร้อยไหมมาแล้วมันดังป๊อก
จริงปะ
เอ้ามันคืออะไร
อ๋ออันนั้นก็คือไหมอาจจะยังไม่เห็นประสิทธิภาพยังไม่ละลายออกไปเต็มที่อันนั้นไม่น่าจะดังเปาะขนาดนั้นอาจจะแบบว่าแค่เจ็บจากการไปร้อยไหมมาอันเนี้ยเป็นได้ใช่
อ๋อเออเออเออ
ตายแล้วเธอ
เพราะว่าการร้อยไหมก็คือเป็นการไปทำให้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนังนั่นเอง
อื
เออ
ครับผม
อ่ะใครที่อยากจะลองกับนวัตกรรมแบบนี้ร้อยไหม
ม
PDO นะคะเป็นการร้อยไหมแบบนวัตกรรมแบบใหม่
ค่ะ ละลายไหมละลาย
ละลายไปเลยนะคะทั่วหน้านะ เขาบอกเลยทั่วหน้าปกติครั้งละ 14,900 บาท
เดี๋ยวกันนะ14,000เนี่ยถูกแล้วนะสำหรับการร้อยไหมบอกเลย
เพราะฉันเคยถามตอนช่วงนั้น
20,000 กว่า 30,000
เขาคิดเป็นเส้นนะเธอใช่ไหมคุณหมอ
อ๋อแพงมาก
ใช่ครับคิดเป็นเส้น
เคยไปถามอยู่ไงไหมทองคำนี่แหละที่เราบอกเราเห็นไหมทองคำเขาเอามาให้เราดูแล้วเราคิดเป็นเส้นหน้าคุณทอฟฟี่ต้องร้อย
แต่วันนี้โทรเข้ามา10สายแรกเหลือเพียง 4,990 บาทค่ะ
แพงมากเลย ว้าย เดี๋ยวนี้ 4,900 ก็ร้อยได้แล้วเหรอ
ไม่หรอกจริงๆคุณหมอร้อยไม่ได้หรอกคุณหมอให้คือเพราะรายการใช่ไหม
ใช่ใช่เฉพาะรายการเลย
10 คนเท่านั้นอยากให้ลองไง
10 คนนะคะ 0832134488 นะคะสำหรับการร้อยไหมนะคะทั้งหน้านะ ให้คุณหมอได้วิเคราะห์ใบหน้าของคุณอยากจะร้อยตรงไหนทั้งหน้าเหลือเพียง 4,990
ไม่จำกัดจำนวนเส้น
ไม่จำกัดจำนวนเส้นด้วย
4,990 บาทคุณแล้วคุณจะไม่เจอก้างปลาแบบที่ฉันพูดไม่เจอกันอะไรเลยเพราะว่าของเขามาตรฐานมาก
คุณหมอหลังจากร้อยเสร็จเนี่ยมันจะระบมจะเจ็บหรือว่าต้องดูแลรักษาอะไรยังไง
นะคะ
ก็จะเจ็บประมาณ1-2วันนะครับในรายที่ เริ่มสูงอายุแล้วเนี่ยคอลลาเจนใต้ชั้นผิวหนังเนี่ยจะสร้างน้อยลงก็อาจจะเกิดอาการเขียวได้แต่ก็จะเป็นเขียวบริเวณที่เข็มทิ่มลงไปเป็นรอยเล็กๆแค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็จะหายไปประมาณ1อาทิตย์ครับผม
แล้วรอยจุดแดงๆจะมีบนใบหน้าไหม
น้อยมากครับน้อยน้อยมากเลยใช่จะมีน้อยมาก
น้อยมาก
มันจะถ้าสมมติร้อยช่วงนี้บางทีมันจะมีผลต่อการแบบปวดแบบขยับต่ออะไรอย่างเงี้ยมั้งไหม 2-3 วัน
แทบจะไม่สังเกตเลย อ๋อมันจะไม่มีผลต่อการขยับแต่จะเกิดอาการเจ็บแปลบๆเนี่ยเป็นอาการปกติอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
แต่ก็จะหายไปประมาณ3-4วันครับผม
อ่ะ 3-4 วัน แล้วก็จะเห็นผลว่ารูปหน้าเริ่มเรียวขึ้นชัดเจนขึ้นประมาณ
อุ๊ย
1-2 เดือน
ใช่ครับผม
อ่ะอันนี้ทำความเข้าใจกันก่อนนะคะคุณผู้ชมเผื่อใครที่สนใจอยากจะไปทำและที่สำคัญการร้อยไหมเนาะอย่างที่บอกมันมีการสอดเข้าไปในชั้นใต้ผิวหนังต่างๆเราบอกเสมอนะคะว่าต้องดูในเรื่องของคลินิกในเรื่องของผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าเสี่ยงต่อการติดเชื้อ แล้วก็มีผลนะเห็นไหมบางคนเนี่ยทำแล้วมันเน่ามันเสียนะเพราะว่ามันติดเชื้อไง
ใช
แต่อันนี้เขามี่คนดูแลแบบปลอดภัยนะคะคุณผู้ชมคะ
ก็ถึงได้บอกไงว่าบางทีเราไปทำเนี่ยหนึ่งเลยนะของไม่ได้มาตรฐานไม่พอหมอไม่เก่งอีกแต่อันนี้คือเขาเทคนิคนักเทคนิคการแพทย์เขาก็มีประจำตลอดแล้วก็สามารถตอบคำถามคุณผู้ชมได้หมดเลยมีปัญหาอะไรมาเขาก็สามารถแก้ไขให้ได้แล้วก็พูดคุยได้อย่างดีเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องกลัวนะคะในเรื่องความเสี่ยงอันตรายเนี่ยเราเน้นย้ำอยู่แล้วทอฟฟี่รายการของเราต้องคัดสรรเพื่อคุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ เออ
0832134488 รีบด่วน10สายเท่านั้นในราคาแบบว่าดาวมากอ่ะ 4,990 ลดมากกว่า 50% ใช่
ลดเกินนะคะกว่า 50% ก็3 สาขาใช่ไหมคุณหมอ
4สาขาแล้วตอนนี้ครับผม
4 สาขานะคะเซ็นทรัลลาดพร้าว
ประชานิเวศ1แล้วก็รามคำแหง24แล้วก็สาขาต่างจังหวัดเป็นสาขาขอนแก่นครับผมใช่
ค่ะ ขอนแก่นอ่ะใครใกล้สาขาไหนลองไปใช้บริการกันดูนะคะแล้วก็บอกว่ามาจากรายการ
รีบ
e-mouth Gossip นะคะที่สำคัญอย่าลืมนะคะสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะกับโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ทางไลน์นะคะแอดวานิสาคลินิกนะคะ
อีกกี่วันเอง 7วันหมดแล้วนะ
อีก 7 วันหมดแล้วนะคะเพียงแค่คุณ add ไลน์นะคะแอดวานิสาคลินิกนะคะรับสิทธิ์ในการซื้อโบท็อกซ์นะคะ100 U แถมฟรีอีก100 U เป็น200 U นะคะในราคา 6,990 บาทรีบ add กันเข้าไปนะเวลานี้นะคะจนถึงสิ้นเดือน นะแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นต่างๆเกี่ยวกับความสวยความงามทางไลน์เขาก็จะแจ้งเตือนมาตลอดเพราะฉะนั้นคุณถือว่าโชคดีมากนะคะใครที่ติดตามทางแฟนเพจของวานิสสาคลินิกหรือว่าทาง IG ก็เข้าไปกดคลิกกดไลค์กันเรื่องราวของโปรโมชั่นต่างๆมีมาบอกตลอด
อยากจะฝากเลยหน่อยไหมคะสำหรับการร้อยไหมเพราะว่าน่าจะมีคนที่ยังลังเลนะคะเพราะว่าอาจจะเจออะไรมาเยอะมาก
ค่ะ อืม
นะคะ
ครับผมที่วานิสสาคลินิกนะครับก็จะมีทีมแพทย์เนี่ยที่ชำนาญนะครับในเรื่องของการร้อยไหมเนี่ยครับผมที่จะช่วยปรับรูปหน้าของคุณเนี่ยให้ดูสวยแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ที่ต้องเลือกคุณหมอที่มีความชำนาญเพราะว่าการร้อยไหมเนี่ยจะต้องร้อยให้ถูกชั้นด้วยในเรื่องของเรื่องชั้นกล้ามเนื้อชั้นผิวหนังนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยละกัน
อ๋อ ค่ะเพื่อความปลอดภัยของคุณนะคะเพราะฉะนั้น10สายในวันนี้นะคะตอนนี้เหลือไม่รู้กี่สายแล้วใครที่สนใจเกี่ยวกับการร้อยไหมปรับรูปหน้า 14,900 บาทเหลือเพียง 4,990 บาทเท่านั้น 083-213-4488 ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะนักเทคนิคการแพทย์คุณ
ขอบพระคุณค่
ขอบคุณ
ฉัตรนริ
ะ
ครับขอบคุณครับผม
นทร์นะคะ ก็จะมาพบกับเราแบบนี้เป็นประจำค่ะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้า
ค่ะ ช่วงหน้าอาจารย์หนึ่งนะคะศาสตร์ไพ่ฮินดูนะคะเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าค่ะ